สวัสดีครับ พบกับรายการ Bit Byte อีกทีนะ ก็ผมบุ๊กนะครับ จากบริษัท beenas นะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่เซ็นทรัลอยุธยานะครับเอ่อเราเปิดหัวคลิปด้วยอย่างนี้คือลูกค้าบอกว่ามีปัญหาคือโทรศัพท์ที่เราวางไว้นะครับ ก็คือเป็น ไอ พี Phone ที่เชื่อมด้วย vpn อะ Site to Site เนี่ยนะครับอยุธยาไปที่นครสวรรค์เนี่ยเขาเหมือนเขาโทรไม่ติด วันนี้ก็เลยมาเปิดหัวคลิปคือเรามาเช็คก่อนว่าที่ร้านเนี่ยปัญหามันคืออะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยจะได้จะได้รู้จะได้แก้ไขทริปนี้ค่อนข้างยาวไกลนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปนครสวรรค์ต่อ เพราะว่ามันจะมีบาง site ที่กล้องวงจรปิดที่เราวางไว้เนี่ยมันมันล่มหรือว่าไอตัว system มัน hang ไป ก็พอทราบพอเหตุผลละว่ามันเกิดจากอะไร เดี๋ยวเราก็จะไปแก้กันที่หน้างานอีกทีหนึ่งรวมไปถึงวันนี้จะยาวไปที่ติดตั้ง NAS ของบริษัทไทยนิปปอนฟู้ดที่พิษณุโลกด้วยนะครับ วันนี้ ยาวๆไป ยังไงก็ติดตามชม โอเคก็หลังจากที่ผมเข้าไปเช็คโทรศัพท์นะครับที่ร้านทองหวังโตกังก็ ปกตินะใช้งานได้ไม่มีปัญหาอะไรก็โทรไปที่นครสวรรค์ที่สำนักงานใหญ่ได้หลายคนก็อาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมโทรศัพท์ ไอ พี Phone มันอาจจะแตกต่างจากตัวอนาล็อกยังไงก็คร่าวๆนิดเดียวคือ ไอ พี Phone มันก็เป็นสายแลนนะครับเป็น ไอ พี การทำระบบพวกนี้มันจะต้องมีชุมสายโทรศัพท์เมื่อก่อนนะครับเราใช้ว่าชุมสายโทรศัพท์หรือว่าแบบเป็นตัวแม่ข่ายแล้วกันไอตัวแม่ข่ายเนี่ยเราเรียกว่า ซิป Server เอส ไอ พี ซิป นะครับ ซิป Server มันเป็นโปรโตคอลแต่ว่ามันเป็นไอตัวแม่ข่ายที่จะแจกเบอร์ไปตามสาขาทีนี้ไอตัวแม่ข่ายเนี่ยอยู่ที่นครสวรรค์ เป็นตัวแบบกระจายเป็นเหมือนร่มอ่ะกระจายออกมาว่าอยุธยาจะเป็นอะไรยังไงแล้วก็สิงห์บุรีชัยนาทนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นคอนเซ็ปต์ประมาณนี้ซึ่งจะทำให้แบบสาขาโทรมาที่สำนักงานใหญ่ได้หรือสาขาจะโทรหากันเองได้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะว่าไอ้เนี้ยมันโทรผ่านเน็ตคือขอให้คุณมีเน็ตก็พอซึ่งพวกร้าน shop พวกเนี้ยเขาก็จะมีเน็ตของเขาอยู่แล้วซึ่งร้านเน็ตก็เจ็ดร้อยเก้าสิบอะไรเงี้ยคือไม่มีค่าใช้จ่าย add-on เพิ่มถ้าคุณไปขออนาล็อกเดี๋ยวนี้ก็แพงละใครก็ไม่ค่อยมีห้างใหม่ๆก็ไม่ค่อยเดินสายอนาล็อกหรือว่าสายที่เป็นสายคู่เอาไว้อะเพราะว่ามันมันโบราณไปละเดี๋ยวนี้เขาก็เดินเป็นไฟเบอร์กันเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีโทรศัพท์ส่วนใหญ่ก็ใช้โทรศัพท์ก็ใช้โทรศัพท์มือถือใช่ไหมบางคนเขาก็ใช้โทรไลน์โทรอะไรกันนะครับแต่ว่าโทรไลน์มันไม่ได้แบบมืออาชีพไงไอ้อย่างนี้มันจะเป็นเหมือนกับโทรศัพท์ที่เป็นสาขารหัสเหมือนรหัสโต๊ะพนักงานอะว่างั้นเถอะเปรียบเทียบโต๊ะพนักงานคือเราอยู่ในออฟฟิศใช่ไหมแล้วก็มีโต๊ะพนักงานเรียงเรียงแล้วก็มีโทรศัพท์ของใครของมันใช่ป่ะแต่ว่าอันเนี้ยไม่อยู่ที่สำนักงานเดียวกันคุณกระจายกันออกนี่ก็คือเป็นโจทย์ที่เออค่อนข้างท้าทายยากพอสมควรสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวเซ็นทรัลอยุธยาก็ชวนนะวิวสวยดีร้านค้าหรือว่าร้านอาหารก็ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวไปกันต่อนครสวรรค์ ลุย สรุปภาพรวมงานเมื่อวานก่อนเมื่อวานเราไปห้างเดอะวอล์กของนครสวรรค์ก็ไปแก้เซิร์ฟเวอร์ที่มันดับไป ลืมตั้งให้มันมีการ restart after power fail ก็คือถ้าไฟดับปุ๊บเนี่ยเครื่องมันดับถูกต้อง ทีนี้พอไฟมันมาเนี่ยเครื่องมันจะติดเอง NAS เนี่ยมันสามารถสั่งให้มันติดเองของมันอย่างนี้ได้ แก้เข้าไปปีนตู้ rack แล้วก็ไปเซตแล้วก็เรื่องหนึ่งก็คือการเซตที่ระบบมัน hang อ่ะคือระบบมัน hang จากเรื่องของตัว แรมไม่พอ คือเราใช้ตัว NAS ก็คือตัว สองสองศูนย์ เจ แรมมันน้อยมันแค่ ห้าร้อยสิบสอง เมกบันทึกกล้องประมาณ แปด กล้อง สิบ กล้อง สิบสอง กล้องบ้างตามสาขาของร้านทอง ก็ต้องเซตเรื่องของแฮมให้มันกินแรมน้อยที่สุดอะไรเงี้ยก็ไป setting นะครับสองก็คือเราไปที่ Big C หนองบัว ก็คือมีภารกิจคือ Big C หนองบัวคือเราไปเช็คตรวจเช็คว่าเฮ้ยเน็ตที่ Big C หนองบัวเขาใช้ ที โอ ที อยู่เป็นแบบสายคู่ทองแดง เน็ตมันช้ามาก เด็กที่ร้านก็บอกแค่เปิดโปรแกรมบัญชีนี่ก็ไม่ไหวแล้ว ถ้าจะ stream ก็กลับมาที่สำนักงานใหญ่นี่ก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้ ก็เลยขอทางสำนักงานใหญ่ให้เขาเปิดซิมที่เป็นซิมเอ่อ สี่จี ที่เป็นเอ่อ Unlimit ของ เอ ไอ เอส ใส่กับเราเตอร์ ที พี Link ที่เป็นซิม สี่จี จากนั้นก็วิ่งเข้ามา record ที่สำนักงานใหญ่ส่วนกลางได้ ส่วนภาพรวมวันนี้เราจะไปแก้ปัญหา site แรก ๆ ที่ผมไปเลยก็คือโลตัสท่าทองโลตัสโคกช้างคือสาม site เนี่ยมัน down อยู่ ก็เราจะไปกันยังไงก็ดูกันต่อ
A few moments later.
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่พิษณุโลกนะครับ อยู่ที่แคนาคาเฟ่นะครับ คลิปนี้ก็จบลงนะครับ ตรงที่เรามาแก้ไขเรื่องของการ config กล้องสาขาของหวังโต๊ะกังนะครับของสาขาโลตัสโลตัสที่หนึ่งโลตัสที่สองแล้วกัน เราก็ยังจะมาติดตั้งในส่วนของ NAS นะครับ ที่เป็นส่วนของ part งาน NAS Storage ด้วยในทริปนี้นะครับ ติดตั้งที่ไทยนิปปอนฟู้ดนะครับ หลายคนก็ถ้าไป search ก็คงจะรู้ว่าประกอบด้านอาหารแล้วกันใช้ NAS กับ file server เอามาเก็บข้อมูลที่สั่งซื้อ solution นี้ไปก็จะเป็น อาร์ เอส หนึ่งสองสองหนึ่ง plus นะครับ เป็นตัวขนาดกลางสั่ง สอง ตัวทำ HA กันก็คือว่าถ้าอีกตัวหนึ่งร่วงอีกตัวหนึ่งขึ้นมาแทนภายในไม่กี่วินาที แล้วก็ hard disk เป็น hard disk ของ synology แปด เทราไบต์เครื่องละ แปด ลูกครับ เพราะว่าก็ทั้งหมดก็เป็น สิบหก นะ เพราะว่ามันการทำ HA เนี่ยมันต้องซื้อสเปคเหมือนกัน แล้วก็อัปเกรดแรมด้วยเป็นบวกแรมไปอีกแปดกิกนะครับ รวมของเดิมมี สี่ ก็เป็น สิบสองกิก เพียงพอสำหรับคนที่อยู่ไซต์งานที่พิษณุโลกนั่นแหละของไทยนิปปอนฟู้ดนะครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยดีครับ ลูกค้า happy นะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของทั้งหมดเนี่ยยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราเลยนะครับบีเนี่ยติดตามกันคลิปหน้าจะไปไหนต่อ ถ้าใครสนใจใน solution ของ NAS solution กล้องวงจรปิด หรือพวก Access Control เอานิ้วแตะติดติดเข้าออกพวกสแกนหน้า สแกนแผ่นป้ายทะเบียนอะไรอย่างเงี้ย solution แบบนี้เนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาได้ครับที่ at sign beenas นะครับ A at sign แล้วก็ตามด้วย beenas นะครับถามน้องเซลล์เข้ามาได้ว่าสนใจ solution แบบนี้แบบนี้เดี๋ยวเราก็จะน้องเซลล์โทรไป แล้วก็ช่วยกันดีไซน์ออกมาว่าระบบที่ลูกค้าแต่ละท่านอยากจะได้มันจะต้องประกอบไปด้วยอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วราคาอะไรเป็นยังไงนะครับการติดตั้งอะไรจะเป็นยังไงก็ไปคุยกันรายละเอียดทีหลังแล้วกันเนาะเพราะว่างานแต่ละงานมันค่อนข้างมีรายละเอียดฝากด้วยนะครับติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยเป็นกำลังใจเราด้วยครับผมสวัสดีครับ